คนที่เกิดวันที่หนึ่งโดยพื้นฐานแล้วมีพลังงานของความเป็นผู้นำที่เด็ดเดี่ยว ผู้ริเริ่ม และความมุ่งมั่นที่จะเป็นที่หนึ่งครับ คุณเป็นเหมือนผู้บุกเบิกที่กล้าคิด กล้าทำ และไม่กลัวที่จะนำหน้า หรือเผชิญกับความท้าทายครับ คำทำนายลักษณะนิสัยใจคอ ตามพื้นดวงชะตาโดยรวมครับ ผู้นำโดยธรรมชาติ คุณมีสัญชาตญาณความเป็นผู้นำสูง มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าตัดสินใจ และชอบที่จะนำหน้าคนอื่น มีความสามารถในการชี้นำและสร้างแรงบันดาลใจ ผู้ริเริ่มและสร้างสรรค์ คุณเต็มไปด้วยไอเดียใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์สูง ไม่ชอบทำตามใคร และมักจะมองหาหนทาง หรือวิธีการที่ไม่เหมือนใครในการแก้ปัญหา เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่น เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้ว จะมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และพร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่ง เพื่อให้เป้าหมายนั้นสำเร็จครับ กล้าหาญและไม่กลัวความท้าทาย คุณมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองสูง ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก หรือสิ่งที่ไม่รู้จักครับ ทะเยอทะยานและต้องการความสำเร็จ คุณมีความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างชัดเจน และมักจะวางแผนเพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุดในสาขาที่ตนเองสนใจครับ ตรงไปตรงมาและจริงใจ เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา คิดอะไรพูดอย่างนั้น ไม่ชอบการเสแสร้งหรือความอ้อมค้อมครับ มีน้ำใจและปกป้องพวกพ้อง แม้จะดูเป็นผู้นำ แต่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคนใกล้ชิด และพร้อมที่จะปกป้องคนที่คุณรัก หรือพวกพ้องครับ ข้อควรระวังในนิสัย บางครั้งด้วยพลังงานที่สูง และอยากเห็นผลลัพธ์เร็ว อาจทำให้ใจร้อน ขาดความอดทน หรือยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ได้ครับ รวมถึงอาจดูเป็นคนหัวแข็ง หรือเอาแต่ใจในบางครั้งครับ ดวงความรัก